สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยของเรานะครับวันที่เก้านะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับพี่ๆ เมื่อวานนะครับต้องขอใช้คำว่าขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆมาเลขเด่นแค่รอบเดียวก็คือฮานอยพิเศษเนาะฮานอยปกติ วี ไอ พี พัฒนาเนี่ยหลุดหมดเลยเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องขอโทษจริงๆ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับสี่ฮานอยของเราชื่นชอบในรอบไหนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้ผมไม่ได้สรุปนะครับพี่ๆเพราะว่าเวลามีน้อยนะครับวันนี้เนาะก็ ต้องขออภัยที่ไม่ได้สรุปให้รับชมด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขแปด นะครับหกกับแปดรูดที่หก หกหนึ่ง หกสี่ หกห้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า สามตัวแปดหก สี่นะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับลองเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ ฮานอยปกติ ปกติผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับเป็นเลขพี่น้องเนาะให้ไปที่เลขแปดสายรูด แปดสอง แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก สามตัวเก้าแปดห้านะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี กับพัฒนานะครับให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า รูดไปที่เลขเก้านะครับ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับสามตัวนะครับสามเก้าแปดนะครับ วันนี้ถือว่าแนวทาง แนวทางสวยนะครับพี่ๆขอให้มาก็แล้วกันเนาะ ฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับพี่ๆรูดไปที่เลข ศูนย์นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะครับสามตัวสี่ศูนย์เจ็ด นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสี่ฮานอยของเราเนาะ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์เป็นการเปิดการการมองเห็นเนาะนะครับเพื่อเพื่อจะ เวลากดไลค์นะครับเนาะเพื่อนๆท่านอื่นนะครับก็จะเขาเรียกว่าเห็นคลิปของผมด้วยเนาะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ